สวัสดีครับ รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แฟนเรือใบสีฟ้าโล่งฮาแลนด์ไม่เจ็บมากน่าจะหายทันนัดเจอลิเวอร์พูลมีข่าวรายงานล่าสุดสื่อดังอย่างเดอะไทม์รายงานว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ได้รับบาดเจ็บโคนขาหนีบจนต้องถอนตัวออกจากทีมชาตินอร์เวย์นั้นเป็นเพียงการป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนไม่มีอะไรร้ายแรงไปกว่านี้ ซึ่งเมื่อดูจากรายงานแล้วเจ้าตัวน่าจะหายทันเกมเจอลิเวอร์พูลในวันที่ 1 เมษายนนี้ หรือต้นเดือนหน้าแน่นอนฮาแลนด์ยิงจนเจ็บตีนเลยแฟนเรือใบสีฟ้าอย่างเราก็หายห่วงไปได้ เพราะฮาแลนด์น่าจะไม่เจ็บมากครับถ้ามีข่าวอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับอาการเจ็บของฮาแลนด์เดี๋ยวผมจะมารายงานให้ฟังเป็นระยะระยะนะครับครับและมาต่อที่ข่าวบอสใหญ่ของเรานั่นก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะเจอบาเยิร์นมิวนิกรู้สึก happy เรือยังมีลุ้นทั้ง 3 รายการใหญ่เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้กล่าวว่าผมรู้สึกยินดีกับทีมแมนซิตี้ของพวกเราที่ทีมเรานั้นได้เจอทีมบาเยิร์นมิวนิกและยังคงอยู่ในเส้นทางแข่งขัน3รายการหลักทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและถ้วยเอฟเอคัพเรารู้แล้วนะว่าคู่แข่งของเราในแชมเปี้ยนลีกนั่นคือใครผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่จะได้มาเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกเพราะทีมเราถ้าอยากจะเป็นแชมป์ก็ต้องผ่านให้ได้ทุกทีมแล้วในพรีเมียร์ลีกผมคิดว่าอาร์เซนอลจะทำแต้มหล่นน้อยมาดังนั้นเราจึงต้องชนะเกือบทุกเกมในลีกแล้วเราจะต้องไปเล่นรอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์อีกครั้งและการที่เรายังอยู่ในการแข่งขันหลักทั้ง3รายการนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากทุกคนเล่นได้ดีมากตอนนี้เราหยุดพักให้โปรแกรมทีมชาติและเราจะกลับมาครับนี่ก็คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ได้ออกมาพูดกับสื่อว่ารู้สึกยินดีที่ได้เจอบาเยิร์นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วยังบอกอีกว่าทีมของพวกเราโชคดีที่ยังลุ้นอีก3รายการใหญ่ๆครับนี่ก็คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและการอัปเดตข่าวสารของเออร์ลิงฮาแลนด์ว่าการบาดเจ็บเป็นอย่างไรหรือมั่งขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบ กับผมจะช่องบ้าบอล สวัสดีครับ